วันนี้ผมอยู่แถวถนนเพชรเกษมนะฮะมาที่แถวบางหว่านะครับนี่ฮะร้านชื่อ พัฒน์เกาเหลาเนื้อเจ้าเก่าวัดฉิมนะฮะจรัญสิบสามนะครับก็นี่กำลังสับกันเลยนี่เป็นเนื้อสามชั้นตุ๋นนะฮะมีไส้ นะฮะเครื่องในเอ็นแก้วนะครับอุ้ยน่ากินมากนะครับแล้วก็นี่คือเนื้อสดครับแล้วเนื้อของเขาดีจริงๆแล้วนี่คือหม้อไฟครับในส่วนของเนื้อก็เลือกส่วนได้นะครับชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหนก็ไม่ต้องสั่งนะครับนี่เขามีให้เลือกแบบนี้นะฮะแล้วนี่เป็นเนื้อทอดนะฮะผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่มันแข็งครับ <laughs> นะฮะแต่ที่ต้องสั่งคือเนื้อย่างเสียบไม้แบบนี้นะฮะโอ้โหผมต้องสั่งมาสิบไม้เลยแล้วก็ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นเนื้อนะฮะน้ำจิ้มโอเคอยู่นะฮะแล้วนี่มาแล้วครับเกาเหลาเนื้อนะฮะที่เป็นน้ำใสนะฮะผมไม่ค่อยเจอซุปอร่อยมากเนื้อนุ่มไม่มีเหนียวเลยส่วนวิธีการปรุงนะฮะใส่แค่พริกไทยพอครับนี่และนี่คือเนื้อโกเบที่มาสายก็หมดนะครับผมร้านนี้อร่อยจริงครับพัฒน์เกาเหลาเนื้อ